สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังตามส่องคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ ใครกำลังตามส่องคุณ ใบนี้ทศกัณฐ์ออกรบ เหมือนรักสามเศร้าผิดหวัง เขาผิดหวังจากคุณ คุณผิดหวังเนี่ยทรยศหักหลัง ความทำร้าย ความเจ็บปวด ผิดหวังเสียใจนะคะ รักซ้อนหลอกลวง ความทุกข์ คุณกับเขาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันก็ได้ค่ะ ใบนี้ความวุ่นวาย ความแตกต่าง ความห่าง ความทุกข์ การทำร้าย ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ความดื้อ เชื่อมั่นในตัวเอง เขากำลังตามส่องคุณ ใบนี้พญาครุฑกับนางกากี รักซ้อนนะคะ รักซ้อน คนมีเจ้าของ คนมีคู่อยู่แล้ว พระกฤษณะ แต่เขานิ่งนะคะ ใบนี้เขานิ่ง นิ่งในเรื่องความรัก เขาไม่พูด เขานิ่ง เขาเก็บ เพาะบ่มไว้ในใจ เหมือนต้นกล้า เขารอเวลาเจริญเติบโต เขาเงียบ ใครกำลังตามส่องคุณ ไม่เป็นคนที่เนี่ยค่ะ ผิดหวังเสียใจกับคุณ ความรักคนมีเจ้าของ คนมีเจ้าของ หรือไม่คนที่ตามส่องคุณอยู่คนนี้เขาก็นิ่ง เขาไม่พูด เขาเงียบ ในเรื่องความรักนะคะ เขามีความอ่อนไหวโรแมนติกอยู่ในใจ แต่เขาไม่แสดงออก แต่เขาเป็นคนน่ารัก พึ่งพาอาศัยได้ ชีวิตเขามีแต่ความวุ่นวาย แต่เขาเหมือนสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส ท่ามกลางความวุ่นวาย เขาเป็นคนร่าเริง สนุกสนาน เทพพุทธ พุทธคนน่ารักช่างพูดช่างเจรจานะคะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวสับสนลังเลอ่อนไหวไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องความรัก ไม่มั่นใจกลัวการผิดหวัง เสียใจแต่เขาก็แอบส่องคุณ เทพธิดาพระจันทร์ ใบนี้ก็น่ารักอะค่ะ อยู่ใกล้แล้วมีความสุขแล้วเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขนะคะเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ใบนี้นะคะ สดสวยสดใส สดชื่นรื่นรมความสุข สบายตาสบายใจนะคะ อยู่ใกล้มีความสุขน่ารัก เขาตามส่องคุณแล้วต้องการอยู่ใกล้คุณ พระเทวฤาษี คุณกับเขาคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจกันหรือเขาเป็นคนที่มีประสบผลสำเร็จในเรื่องการใช้ชีวิตงานเงิน แต่เรื่องความรักไม่ประสบผลสำเร็จ ต้องใช้เวลาแต่เขาก็ตามส่องคุณเพราะเบนี้มาคู่กันกับภัยอุปสรรคปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับคุณนะคะ แล้วเขาผิดหวังเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องความรักเขาก็ผิดหวัง ไม่สมหวังในเรื่องความรัก พระแม่ปราวตีนะคะเขาต้องการความรักพัฒนาความรักที่อบอุ่นห่วงใย รักที่อบอุ่น รักที่บริสุทธิ์ เหมือนเนี่ยค่ะอยู่ด้วยกันเหมือนพี่น้องเหมือนแม่อยู่มีอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ อบอุ่นใจ ปกป้องคุ้มครอง เทพพระอาทิตย์ เขาเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ชีวิตเขา ทำอะไรก็สำเร็จมีพละกำลังมีสติปัญญาความรู้ความสามารถ ความโดดเด่น แล้วเขาเป็นคนที่ปรารถนาที่จะทำอะไรแล้วต้องสำเร็จชีวิตต้องสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านนะคะ ใช้ชีวิตเขามีความอดทนมานะพยายามที่จะทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จอีกด้านเขาเป็นคนที่เหมือน ใจร้อน ดูหยิ่งและทรนง เทพพระศุกร์ เป็นคนมีเสน่ห์ เขาก็แอบส่องคุณ แล้วเขามองว่าคุณน่ารัก ดูดี มีเสน่ห์ ช่างพูดช่างเจรจา อยู่ไกลแล้วนะมีความสุข พระศุกร์ ใบสรุป พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ แต่เขาเป็นรักที่รวดเร็วนะคะ รักที่รวดเร็ว หรือมีอุปสรรคปัญหา ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา เขาอึดอัด เขาก็ได้แต่ตามส่องคุณ พระเกศมงคลไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องความรักนะคะ แต่เขาเป็นคนนะคะมีความรู้ความสามารถ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่เรื่องความรักไม่ประสบผลสำเร็จไม่สมหวัง ต้องเหมือนเพียบพร้อมทุกๆด้านเหมาะสม ถึงจะมีความรักได้ คนรอบข้างยอมรับ เขาก็ตามส่องคุณกำลังคิดตัดสินใจ แต่เขาต้องรอเวลานะคะ รอให้มั่นใจในเรื่องความรัก เพราะต้องการความรักที่ครอบครัวที่อบอุ่น มั่นใจ แล้วเขาจะ เหมือนมาพูดมาบอกเนี่ยค่ะ เพราะตอนนี้ในหัวข้อใครกำลัง ตามส่องคุณนะคะกำลังมองส่องลำเลงคิดตัดสินใจ จะมีคุณ แล้วเขาเคยผิดหวัง เสียใจในเรื่องความรักหรือไม่เขาคุณกับเขาเนี่ยค่ะมีปัญหากันอยู่เพราะเขาตามส่องคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ